สวัสดีค่ะ ภัทรวิภาสิงหชัย ชื่อเล่นชื่อว่าลูกหมีอยู่ม.4/1 ค่ะ จบจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/11 ห้อง MEP โรงเรียนสิริรัตนาธรค่ะ งานอดิเรกนะคะ ก็ชอบวาดรูประบายสีค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นก่อนโควิด ก็จะออกไปเที่ยวที่ต่างๆ ค่ะ ไปหาถ่ายรูป เพราะว่าชอบถ่ายรูปท้องฟ้า ถ่ายรูปวิวอะไรพวกนี้ค่ะ ค่ะ เป้าหมายในอนาคตนะคะ ก็อยากเป็นสัตวแพทย์ค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบสัตว์อยู่แล้ว แล้วก็มีคนในครอบครัวค่ะทำงานอยู่ที่กรมปศุสัตว์ก็เลยเป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆเลยว่าโตขึ้นเนี่ยจะเป็นสัตวแพทย์ แล้วก็จะไปดูแลจะไปรักษาสัตว์ที่ป่วยให้หายค่ะ ค่ะ ก็คิดไว้ว่าจะตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนให้สนุกค่ะ ไม่เครียดไม่กดดันตัวเองจนเกินไป แล้วก็พยายามรักษาเกรดให้อยู่ในระดับที่ตัวเองพอใจค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย